สวัสดีค่ะ เอ่อ เป็นรอง เอ่อ เป็นนายทะเบียนของชุมชนอุทิศอนุสรณ์ เป็นคณะกรรมการหนึ่งในเจ็ดคนชื่อนางนงรักทันสม
แล้วตอนนี้ป้าสาวอยู่ในชุมชนนี้มานานแล้วหรือยังคะ
อยู่มาตั้งแต่เกิดเลย
อ๋อ ป้าเกิดประมาณปีเท่าไหร่ได้คะ
ปีสองห้าหนึ่งห้า
แสดงว่าพ่อกับแม่ก็อยู่ที่นี่มาก่อน
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ ปู่ย่าตายายอยู่ที่นี่หมด แต่ก่อนมันเป็นสลัม แต่ก่อนที่นี่มันเป็นสลัมหลังคาเกยกัน แต่มันเป็นคล้ายๆกับ
อ๋อ
แต่ก่อนเขาเรียกว่าชุมชนต่อขี้หมา อ่า
ค่ะ
แล้วเขาก็มีมาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อว่าตอนแรกเขาจะเวียนที่คืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยมาต่อก่อตั้งชุมชน
อืม
ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่ได้ชุมชนนี้ก็คือมาเปลี่ยนชื่อเป็นชุมชนอุทิศอนุสรณ์ คือไปเข้าโครงการร่วมกับของรัฐบาลเขาทำงบเข้ามา ก็เราก็ทำเขียนแปลนบ้านไปให้เขา แล้วเขาก็มาทำบ้านโครงการในชุมชนให้เราหลังละแสนห้าที่เหลือเราก็ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดอย่างเงี้ย
เขาเริ่มสร้างประมาณปีเท่าไหร่ได้คะป้า
ปีสองห้าห้าศูนย์ ของเราสิ้นสุดสัญญา สามสิบ ปี ในการชำระเงินเราก็ผ่อนบ้านกับเขา
ไปเรื่อย
เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท
สลัมมีมานานหรือยังคะ
ยายมีมานานยัง หนูยังหนูมาหนู
มาจำมาตั้งแต่พวกนี้ยังไม่เกิด
เออ มีมาก่อนเราอีก มีมานานแล้ว
ตั้งแต่พูดง่ายๆรุ่นแม่
ๆแม่ของป้าสาวใช่ไหมคะ
อืม หนูมาหนูก็เห็นมันเป็นอย่างนั้นแล้ว หนูยังอยู่ในซอยเล็กๆ
ใช่
แต่ก่อนที่นี่มันเป็นบ้านพัก บ้านพักข้าราชการ
อ๋
นะยายนะ
ใช่ใช่
อ
เป็นบ้านพักข้าราชการมีไม่กี่หลังแล้วนะยาย แล้วเขาก็มาต่อเติมบ้าน
อ่า
เติมกันไปเติมกันมา
มี
มันก็เลยซ้อนกันไปอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่แค่
ประมาณเนี้ย
มี
ชักชวนกันมา
ตรงโน้นมีหกหกหลัง
ค่ะ
หกหรือแปดนะแถบโน้นอ่ะ
โอ้
ไม่มีของตาศักดิ์แล้วก็มีของพวกป้าภัยป้าภัยเขาปลูกเองแล้วก็ฝั่งโน้นมีและทางนี้ก็มีอยู่แค่
อืม ใช่ แต่ก่อนตรงเนี้ยมัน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 ก็เป็นพื้นที่ธรรมดานั่นแหละ
หนึ่ง สี่สี่ฝั่งนี้มีสี่
ฝั่งหลังตรงการไฟฟ้าน่ะมันจะเป็นคลอง
สิบหลังรวมกัน อืม
มันจะเป็นคลองน้ำไหลเข้าไปในยันลาบสิบเอ็ดอ่ะ คลองฝั่งอะไรนะ มันจะเป็นคลองหมดเลย นี่พอการไฟฟ้าเขาขึ้นมันก็ถมถมคลองไป จริงๆมันเป็นคลองใหญ่
อ๋ออ๋อ
อยากให้เห็นบ้านเราตอนที่เป็นสลัมจังเลย โอ้โห เคยถ่ายเอาไว้แต่ก่อนนั้นน่ะหายไปแล้ว แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนน่ะมัน นักเลงมันเยอะขี้ยาเยอะเข้าใจมาแล้วหมาก็เยอะ
อืม
เขาก็เลยชุมชนนี้แต่ก่อนมันหลังคามันเกยกันมันก็เหมือนสลัมเหมือนสลัมเหมือนสลัมบางคลองบางเตยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละหลังคาเกยกันเกยกัน มันมีเรื่องวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วหมามันเยอะใช่ไหมเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นตอกขี้หมา
อ่า
สมัยก่อนนั้นดังมากนะตอกขี้หมามีวัยรุ่นเนี่ย ดังมาก
ดังทุกเรื่อง
ดังหลายอย่างดังทุกเรื่องยาเสพติด นักเลง นะยายนะ
อืมทุกอย่างอะ
แล้วดีขึ้นได้ยังไงอะคะยาย
ดีขึ้นก็มีก็ก็ทำชุมชนนี้ขึ้นมานี่ไง
พอพอตั้งชุมชนแบบจริงจัง
ก็แบบว่าคล้ายๆว่ามันคล้ายๆหมดรุ่นหรือเปล่าไหม
คนคนใช่คนที่คนที่
อื ม
เนาะ
เขาดังอ่ะเขาเขาไปแล้วเขา
ซาซา
หมดรุ่นหมดรุ่นหมดรุ่น
เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือ
มากกว่า
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนเราด้วยนะยายแล้วเขาก็ทยอยออกไปออกไปเงี้ยเพราะว่าเหมือนว่าเขาไม่มีบ้านอยู่ในแบบอาศัยอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนมันมันเป็นสลัมหลังคาติดกันกูก็มาอาศัยอยู่มึงก็มาอาศัยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
พอเวลาพอมาสร้างเป็นบ้านอย่างนี้เขาก็ไม่ได้บ้านเขาก็ทยอยไปกันเงี้ยเราก็เลยแบบ
เป็นบ้านที่เล็ก จริงจัง อ๋อ
มันก็เรื่องนั้นก็หายไปพร้อมกับพวกนั้นไง
ตอนนี้หมดแล้วล่ะอันนั้นน่ะ
หมดแล้วรุ่นนี้ไม่มีแล้วเด็กมันรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรแล้วไงเด็กมันโตแล้ว
ประมาณกี่ครัวเรือนได้คะชุมชนนี้
ร้อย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 สิบเจ็ดหลังคาร้อยเจ็ดเนี่ยประมาณเนี้ยคือเราจะรู้แค่ว่าบ้านหลังนึงอยู่กันกี่คนกี่คนเรายังไม่ได้ทำสถิติเอาไว้ว่าเกิดแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยว่ามีกี่คนกี่คน
ประมาณ ผู้สูงอายุเยอะไหมคะ
เยอะ แต่ตอนนี้เยอะเนาะเหลือกี่คนละ เหลือห้าหกคนได้นะผู้สูงอายุแต่ว่าแต่ถ้าหกหกสิบขึ้นไปน่ะเยอะหน่อยเพราะว่าเขาเขาเกษียณอายุราชการมาเขาก็อยู่กินบำนาญเหมือนน้าสอนเนี่ยน้าสอนเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่กินบำนาญกันมาบำนาญหลายหลังอยู่แถวเนี้ยบำนาญกันเยอะ ก็ไม่ได้ทำงานแต่ก็กินเงินเงินเดือนหลวงกินบำนาญมาอย่างเงี้ย
อืม ผู้ใหญ่กับวัยรุ่นกลุ่มไหนเยอะกว่ากันคะ
โอ้วัยรุ่นเยอะนะก็ มีมันมีหลายรุ่นนะรุ่นยี่ยี่สิบอัพสิบเจ็ดสิบห้า แล้วมันไล่กันมาเลยสี่ขวบห้าขวบแบเบาะแล้วก็จากห้าสิบอัพก็มีห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบกว่ายังมียังอยู่เลย
แล้วเหมือนเอ่อความสัมพันธ์ของคนในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นญาติกันไหมคะหรือว่าแบบ
เป็น
เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
เป็นเป็นกลุ่มหนึ่งก็เหมือนนามสกุลหนึ่งนามสกุลใหญ่ๆแล้วก็มีขยายออกไปคือสมมติว่าบ้านป้าเป็นหนึ่งหลังแต่ป้ามีน้องสาว
ค่ะ
เออเหมือนว่ามีน้องสาวอยู่ในอาศัยในบ้านเราก็อย่างเหมือนป้าแก้วเป็นน้องสาวก็คือขยายไปอีกหลังหนึ่งน้องชายก็ขยายไปอีกหลังหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแต่มันเป็นคือนามสกุลใหญ่แต่ว่ามีครอบครัวหกครอบครัวเงี้ยก็ได้อย่างได้คนละหลัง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 พี่น้องกันก็คือคนละหลังละหลัง
แสดงว่าทุกคนในนี้ก็เป็นญาติเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ญาติญาติกันใกล้ๆค่ะญาติกันแต่ว่าหลังหนึ่งก็มีห้าครอบครัวหกครอบครัวแล้วแต่
อ๋อแล้วก็อยู่ใกล้ๆติดๆกัน
เออใช่ใช่
ส่วนใหญ่อาชีพในของคนในชุมชนส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันนะคะ
ลูกจ้างกทม
อ่า
ลูกจ้างของกทมทำงานกวาดถนนกับเก็บขยะ
อ๋อเหมือน
มีหลายเขตเออมีหลายเขต มีเขตสายไหม ดอนเมือง จตุจักร บางเขน
ก็ใกล้ๆในละแวกนี้เลย
ใช่ใช่ละแวกนี้เออ แล้วก็มีทำงานเกี่ยวกับสาธารณสุขเนี้ยทำใกล้ๆบ้านเราเงี้ยเนี่ยทำตรงโรคผิวหนังทำตรงนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้ไปไกลหรอกทำเซเว่นทำห้างกันเด็กๆก็จะทำเซเว่นกัน ชุมชนเราไม่ ถ้าคนข้างนอกมาไม่รู้หรอกว่าที่นี่มีชุมชน
ใช่ใช่ดูไม่ออกเลย
ใช่ เพราะมันไม่มีคนพลุกพล่าน มันไม่มีใครเข้าออก กลางคืนยิ่งกลางคืนสังแต่สองทุ่มไปเงียบกริบนะยายนะ ถนนบ้านเราจะเงียบ
หายากมากเลยนะคะในเมืองและเงียบแบบนี้
มองไม่เห็น ไม่มี และบ้านเราสองทุ่มก็เงียบแล้ว บางทีไม่ค่อยมีคนหรอกส่วนมาก
ก็ไม่เขาไม่มาโหวกเวกกัน
ไม่อยู่ในบ้านกัน
ก็ ทำงานเสร็จก็กลับมาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมว่าเขาไม่ค่อยมีคนสังสรรค์ก็จะแค่เทศกาล
อ๋อ
ไม่ไม่ตัดออกเลย เดี๋ยวพนักงานตกใจพนักงาน บวกกันแล้วบวกกันแล้วเออเอาเลย